จ้า
ทำอะไรอยู่ครับผม โอ้หนูเล่นน้ำอยู่เหรอลูก
ผมมาเล่นน้ำตกครับผม้
โอ เอ๊ะ
เย้
เอ๊ะน้ำเย็นเปล่า
เย็นนะครับ
โอ
เย็น้
ดูน้ำนะครับ
เดี๋ยวเอาน้องแชมป์มาเล่นด้วย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไหนนะครับคุณแม่
ธารธาดารีสอร์ท อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
อยู่สวนผึ้งนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบต้นน้ำของไอ้แถวนี้นะฮะ
เมื่อวานนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานฝนตกเลยไม่ได้กางเต็นท์ไปนอนรีสอร์ทแทน วันนี้ก็เลยว่ามาแล้วต้องกางเต็นท์ วันนี้อากาศดีแล้วค่ะกางได้แล้ว
ใจจริงกะว่าจะมา2 คืนนะที่เนี่ยแต่ว่าฝนไม่เป็นใจเมื่อคืนก็เลยต้องไปนอนรีสอร์ท
จะไปนอนที่ปางหวัง ต้องมานอนธารธาดาด้วย
สภาพตอนนี้ก็ มีแดดนะครับไม่มีฝนไม่มีอะไรแล้วแล้วก็
สนใจ
โหมันร่มรื่นจริงๆครับตรงนี้เล่นน้ำเหมาะกับเด็กๆมากเลย
ต้องให้น้องแชมป์มาเล่นน้ำ ยาก็
อากาศร่มรื่นมากครับเย็นสบาย วันนี้มาก็วันจันทร์นะครับก็คนเลยไม่เยอะนะครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คนคงจะเยอะหน่อยนะครับอาจจะต้องแบบที่กลางอาจจะได้ไม่สวยนะครับ เฮ้ยแม่เล่นคนเดียวเลยดูสิ เฮ้ยระวังต้นไม้หักนะ ไม่ได้กลัวเชือกขาดหรอกกลัวกิ่งไม้หัก
โอ้ยน่ารักค่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรนะโชกุน เสียงอะไรเล่นน้ำนะ ดูดิ ทิ้งหนูไปได้ยังไงเนี่ย น้ำใสมากนะครับทุกคน น้ำใสแล้วก็เย็นสบาย
เด็กน้อย
เหมาะกับการเล่นน้ำของเด็กๆอย่างมากเลยครับเพราะว่าแบบมันตื้นนะฮะแล้วก็เป็นหินนะฮะ
ลิงจับ
แต่ถ้าจะให้ลึกหน่อยก็อาจจะด้านบนตรงนู้นนะครับเพราะว่าเขากั้นแบบเป็นฝายกั้นน้ำอยู่นิดนึงนะครับก็อาจจะไม่ลึกมากหรอกครับแต่ว่าเด็กๆอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับเด็กเล็กนะ ถ้าเหมาะก็คือข้างล่างตรงนี้นะครับ
ให้พี่แชมป์มา เล่นน้ำ
นู่นนะครับตรงนู้นนะครับที่จุดที่ผมจะกางกันตอนกลางคืนนะครับ ที่มีเต็นท์อยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนั้นเป็นพื้นราบสุดนะครับแล้วก็ จะอยู่ติดลำธารนี้เลยนะฮะ
แดดร้อน
ก็ช่วงบ่ายๆก็น่าจะร่มแล้วนะครับ ตอนนี้มันช่วงสัก 11 โมงเที่ยงมันก็เลยอาจจะร้อนหน่อย เฮ้ยพี่แชมป์ตื่นแล้ว มาเล่นกับพ่อมา
ไปหาพ่อ
มาพ่อมา นั่งก่อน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 กลัวอยู่กลัว หนูกลัวน้ำเหรอ ไม่ใช่นะ นี่มันไม่ใช่แชมป์นะเนี่ย ฮะ เพิ่งตื่นหรือเปล่า ยังไม่ฟื้นนะ คนยังไม่ฟื้นจะให้เล่นน้ำได้ไง ไม่เหมือนไอ้คนนี้ คนนี้มันฟื้นมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไอ้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยงงงงที่นี่ที่ไหนเนี่ย
งงอยู่ที่นี่
งงละสิใช่ไหม งงเหรอ งงเหรอ นี่ดูน้ำใสมากเลยแชมป์ดูสิ เนี่ย
ไม่เจอค่ะ
น้ำใสมาก ฮะ อุ้ยอุ้ยน้ำใสมากเลย มีปลาด้วยนะแชมป์เนี่ย ดูดิ มีปลาด้วยเห็นเปล่าเนี่ย โห ว้าว ฮะ ไม่มีช้างที่นี่ ไม่มีช้างครับ อุ้ย อุ้ย มีแต่นก เสียงนกดิดูดิข้างบนน่ะ นกเต็มไปหมดเลยเนี่ย ได้ยินเสียงอ่ะ อุ้ย อุ้ย แต่มันไม่มีช้างนะที่เนี่ย รู้เปล่า
ยิ่งโตยิ่งตุ๊ดอ่ะ
กลัวอะไรอะแชมป์ กลัวน้ำเหรอ
ขาเหยียบไปด้วยค่ะ
อะกลัวน้ำเหรอลูก เออไม่เห็นน่ากลัวเลย
เลย
น้ำสระลึกเป็นเมตรยังกล้าเล่นเลย
อ๋อนี่น้ำตื้นๆโผล่เฉย
นี่ยังไม่ทันมิตรตุ่มเลยเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เมนูง่ายๆครับ สไตล์แคมปิ้งนะครับผม แล้วก็ไออะไรนะ ก็อย่างเช่นพวกไข่เจียวปลากระป๋องมาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็เป็นลำธารนะครับ ส่วน ด้านบนที่เมื่อตอนกลางวันเราไปเล่นน้ำกันนะครับ ก็คืออยู่ด้านบนนู้นนะครับ ตรงนู้นนะฮะ อยู่ไกลๆนู้นนะครับ แม่ครัวทำอะไรครับแม่ครัว
ไข่คนค่ะ
ฮะไข่คน
ไข่คน ไข่เจียวทำไม่ได้ค่ะทัพพีไม่มี
<laughs> ตอนแรกจะทำไข่เจียวใช่ไหม
มีแค่ช้อนอันเนี้ยอันเดียว
ก็เลยกลายเป็นไข่คนมา อันนี้ข้าวสุกแล้ว ก็มีข้าวมีปลากระป๋องนะครับ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มีมาม่าอีกหน่อยนึง
มีเบคอน
โอ้มีเบคอนด้วย สุดยอดจริงๆเลย นี่นะครับ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ มี ไข่เจียวคน <laughs>
ไข่คน
อันนี้จริงๆก็คือไข่เจียวแหละแต่ว่า ไม่มีช้อน ก็เลยกลายเป็นไข่คน แล้วก็มี อันนี้ทีเด็ดเลยนะเนี่ย ปลาป๋อง อันนี้ปรุงเองปะ
ปรุงเอง ปรุงจากเซเว่นนี่
<laughs> ปรุงจากเซเว่นแล้วก็อันนี้อะไรนะ
เบคอน
เบคอน
ซื้อ46ไปที่เดียว มาจ่าย5 35ได้1,500เดี๋ยวกินนั้นกากเขาหน่อย โอ้โห ดีนะมี2ถุง แมงวันเยอะมากเลยพอทำกับข้าวแมงวันมาเต็มเลย
ตอนเด็กๆเคยไป เข้าค่ายลูกเสือปะ ฮะ
เคยดิ
แล้วทำอาหารอะไรกินกัน
เด็กๆเหรอไข่เจียว ต้มมาม่า
ก็เหมือนอย่างนี้ใช่ไหม
กระป๋อง อย่างเงี้ย
เนี่ยนะไออันเนี้ยคือที่ทำเนี่ยเพราะว่า อยากแบบ
ย้อนวัย
ได้ feel แบบ เหมือนตอนที่สมัยเรียนไงตอนเข้าค่ายลูกเสืออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยฝนมาว่ะตอนเข้าค่ายลูกเสือก็ฝนมานะ
ฝนมาคล้ายๆลูกเสือรีบขยับหน่อย
โอ้ตอนนี้ครับบรรยากาศด้านนอกนะครับ ฝนตกนะครับกระหน่ำเลย ดูสิ เฮ้ยดีนะกินข้าวกินอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้นะครับทุกคนก็ได้นอนกันอย่างสบาย โชกุนเป็นยังไงโชกุน นอนสบายไหมครับ สบายไหม ฮะ <laughs> น่าจะสบายนะโชกุนอะ พี่แชมป์อะ พี่แชมป์สบายไหม ฮะสบายไหม เออ ดูการ์ตูนอย่างเดียวเลยคนนี้ หวังว่าน้ำคงไม่เข้ามาในเต็นท์เรานะครับ ข้างนอกช่างมัน เบาได้เบานะคุณฝน บรรยากาศภายในเต็นท์เรานะครับ ก็เดี๋ยวนอนกันนะครับก็พอดี4คนพ่อแม่ลูก สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ เมื่อคืนผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็แทบจะไม่มีฝนนะครับก็ลงมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ แห้งดีนะครับ ตอนแรกก็กลัวว่าฝนจะตกหนักนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือ เต็นท์เละมากครับ เศร้าเลย กลับไปก็คงต้องไป ล้างแล้วก็แปรงๆซักมันสักหน่อยนะครับ ก็ต้องไปตากที่บ้านดูแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำที่นี่เขาก็เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับก็สะอาดมากนะครับ สะดวกสบายครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับอยู่ด้านบนนะครับต้องเดินไปหน่อย ถ้านอนตรงนี้จะได้ยินเสียงน้ำแบบดังมากนะครับ ตรงนี้ก็มีที่กางนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ เขามีถ่านมีเตา มีอะไรให้เช่าด้วยนะ ถ่านก็น่าจะซื้อแล้วก็มี บริการเตาให้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนผม เมื่อวานผมมาตอนกลางวันมัน อากาศมันร้อนผมก็เลยเช่า สายไฟแล้วก็เช่าพัดลมนะครับ ราคา150นะครับเมื่อคืนเช่า นี่ครับห้องน้ำ เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ นี่ให้ดูห้องอาบน้ำนะ แต่จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีที่แขวนผ้า นี่เป็นชักโครกนะ นี่เป็นแบบนั่งยองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับห้องน้ำ เป็นไงครับโชกุนนะ นอนสบายไหมครับ นอนสบายไหมครับ โอ้โห ใส่ต้องพามาบ่อยๆแล้วมั้งอย่างงี้โชกุน หนูชอบชอบ <laughs> เออเออเออ เออ นี่บรรยากาศข้างนอกนะครับ
ฟังเสียง
เอ้าฮึบฮึบ เอ้าฮึบฮึบ <laughs> เอ้าฮึบฮึบ เอ้าฮึบฮึบ
แชมป์มาเมื่อคืนนี้แหละ
เอ้า อะไรแชมป์ฮะ ฮะ อะไร เอ๊ะ
ฉันวีตื่นมาตอน ตี 4:30
ตื่นมาทำไม
ไฟตะเกียงดับแล้วก็บอกแม่กลัว
<laughs> จริงเหรอ อ๋อไฟมันดับตอน 4:30เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดับตอนไหนมันเรียกแม่
มันมืดมั้งสงสัย
โอ้ยแล้วเขาก็ตื่นมาอ้าว ไฟดับเรียกให้จุดตะเกียง จะพูดทำไม แม่หนูกลัว พอไก่ร้อง ก็ไก่ พอตี 5ไก่ร้องก็ไก่
เอ็กอีเอ็กเอ็ก แชมป์เสียงอะไร เอ็กเอ็กเอ็ก
ก็ไก่ เขาคุยกันเขาคุยกัน
เล่นกับน้องหน่อยเร็วเล่นกับน้องหน่อย
จะเอ๋น้องก่อน
จะเอ๋น้อง
เอ๋ หอมยัง
หอมน้องบ้างดิไม่ได้หอมน้องเลยเนี่ย
แก้มน้อง
ไงขี้เกียจ
หอมยังไง
หอมโชกุนหน่อยเร็วหอมโชกุนหน่อยเร็ว
โอ้ย
โชกุนอะอี เฮ้
จะจริงจะจริง
งัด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 
เอาไว้ดิ
เอ้างัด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 
เด็กสายแดนจริงบ้านนะ
เอ้างัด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  เออ
เออเออเออ จะมา
ครับก็สำหรับทริปนี้นะครับก็จบลงด้วยดีนะครับ เก็บของหมดแล้วตอนนี้ฝนทำท่าจะมาอีกรอบ โชคดีที่เก็บทันนะครับ ไว้โอกาสหน้า จะมาเที่ยว อีกนะครับ เป็นไงโชกุน จ้าอี <laughs> เอ๋ <laughs> สบายอะดิ พี่แชมป์หลับไปแล้วนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ